เมื่อวันก่อนเมื่อวานเนี่ยพูดถึงเรื่อง อุเบกขาญาณ อันนี้ก็มีคนถามต่อมานะว่าขอโอกาสว่าแล้วก็ขั้นต่อจากนี้ จะเป็นอย่างไร ก็คือว่าในการเจริญมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยถือเอาการเจริญสัมมัญญสติ หรือสติสัมมัญญะเนี่ยสองตัวนี้เป็นอารมณ์ การที่จะทำให้ได้ต่อเนื่องชัดเจนต่อเนื่องเดี๋ยวมีเดี๋ยวหายเดี๋ยวมีเดี๋ยวหายจนกระทั่งเดี๋ยวแรงบ้างค่อยบ้างชัดเจนบ้างไม่ชัดเจนบ้างเราทำให้ต่อเนื่อง เอาเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ต่อเนื่องได้สม่ำเสมอ นะมันก็จะต้องนอกจากปฏิบัติในฐานกายแล้วก็คือเห็นกายในกายแล้ว เราก็ปฏิบัติได้ในฐานเวทนาในเวทนาแล้วก็ปฏิบัติได้ในฐานจิตในจิตแล้วก็ฐานธรรมในธรรมสี่ฐานเนี่ย เวียนไปเวียนมา สลับไปสลับมาได้ แต่หมายถึงว่า ในการปฏิบัติเป็นเรื่องเป็นราวเราก็ต้องปฏิบัติเป็นช่วงๆคล้ายๆว่าอาจจะนั่งสัก เห็นกายในกายหรือว่านั่งดูสักชั่วโมงหนึ่งยืนชั่วโมงเดินชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆต่อเนื่องกันไป หรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่ แต่ถ้าน้อยเกินไปแล้วสมาธิมันไม่ค่อยสติที่เราฝึกเนี่ย สมาธิมันจะไม่ค่อยเกิดเราต้องอาศัยสมาธิกับตัวสัมมัญญะสองตัว สติ สัมมัญญะสองตัวเนี่ยก็คือสติทำให้เกิดสมาธิสัมมัญญะจะทำให้เกิดการประหัตประหาร ให้มันคู่ควรกันมันถึงจะได้ถึงเห็นรูปนามเกิดดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปฏิบัติไปเนี่ยอย่างจิตประกอบราคะเราก็ให้รู้ชัดคือมีสติแล้วก็สัมมัญญะมันจะเข้าไปรู้ชัดพอรู้ชัดแล้วมันจะดับแล้วก็มันก็จะ ความชัดเนี่ยมันจะไปประหารก็คือตัวความรู้สึกเนี่ย แล้วก็ จิตประกอบโทสะโมหะอดหูฟุ้งซ่านจนจิตบัญชาเนี่ยอย่างไอ้สมมติอุเบกขาญาณเนี่ยญาณเป็นเครื่องรู้ นะความเฉยๆเนี่ยถ้าประกอบเป็นฌานแล้วมันจะเป็นอุเบกขาเอกคตา นะก็คือว่ามีจิตเป็นหนึ่งแล้วก็จิตเฉยๆถึงเราออกจากไอ้สมาการนั่งแล้วอะไรแต่มีอะไรยืนเดินเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าจิตของเราจะทรงความเฉยๆเอาไว้ มีเครื่องรู้ความเฉยๆ ไอ้นั้นเนี่ยเราจะเป็นที่จะต้องเจริญสติสัมปชัญญะอีก เพื่อทำลายการยินดีร้ายในความเฉยๆเนี่ยไม่ให้ติดความเฉยๆจนกระทั่งจิตตั้งมั่นแล้วก็จนกระทั่งจิตหลุดพ้น นั่นแหละจนกว่าจะถึงที่สุด จนกระทั่งสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วล่ะ มันก็จะเกิดขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงกลับไปกลับมาเรื่อยๆมันก็ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆในการที่ว่าเราดูสติสัมปชัญญะสองตัวเนี่ย มันก็ไปผ่านต้องเอาจิตเป็นฌานก็รู้ชัดเป็นจิตเป็นฌานอย่างนั้น มารู้ชัดแล้วมันก็ผ่านไปได้ ถ้ารู้ไม่ชัดมันก็ติดฌานติด อาจจะติดอุเบกขาอยู่อย่างนั้นนะ ถ้ารู้ชัดปุ๊บมันก็ดับ เข้าไปถึงจิตตั้งมั่นแล้วก็ไปถึงจิตหลุดพ้นเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ถ้าเป็นจิตหลุดพ้นธรรมดาก็เป็นจิตหลุดพ้นแบบดับแบบสมาธิ ยังไม่เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มันข่มดับ เป็นจิตไอ้จิตประภัสสรไป ยังไม่ใช่จิตที่บริสุทธิ์เพราะว่ามันยังติดอยู่ในรูปรูปยังไม่ดับ ถึงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในถูกกดข่มดับด้วยอำนาจสมาธิ พวกที่เจริญจิตในทางสายเจโตเราจะเอา นะปฏิบัติจากในสู่นอก แต่พวกปฏิบัติแบบปัญญานอกสู่ใน ปฏิบัติฐานกายเพื่อให้เข้าจิตเวทนาเพื่อให้เข้าจิตอันนี้ปฏิบัติฐานจิตเพื่อออกมา ถึงได้บอกว่ายกมือแล้วดูความรู้สึกที่ลมกระทบนี่ก็ให้ถึงใจเต้นพอดูใจเต้นเป็นฐานกายเหมือนกันก็ให้ถึงจิต พอถึงจิตมโนสัมผัสแล้วมันจะเกิดจากดูมโนสัมผัสไปคุยเขี่ยเป็นมโนวิญญาณออกมาแล้วก็พุ่งผ่านออกมาแล้ว ทะลุออกทุกทวารโปร่ง เห็นรูปนามเกิดดับ ถึงจะเป็นวิปัสสนาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องไปผ่านอุเบกขาความวางเฉยต้องผ่านความวางเฉยให้ได้โดยการเจริญสติสัมปชัญญะสองตัว ถ้าสติเฉยๆเนี่ยมันก็จะไปติดความเฉยอยู่ อย่างมากก็กดข่มไม่ได้ถึงความตั้งมั่นแล้วก็เจโตสมาธิจิตหลุดพ้น แต่ปัญญาไม่หลุด ปัญญาจะหลุดได้ต้องมีสัมปชัญญะด้วย ถึงจะโปร่งทุกทวาร